ให้ระวังจะมีการผิดพลาดเรื่องของการเงินเสียหายทรัพย์นะครับ ตามใจสังคมคุณจะถูกปองร้าย
สำหรับแฟนๆ YouTube นะครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อคุณจะไม่พลาดความรู้ดีๆ ที่ผมจะนำมาเสนอคุณ อย่าลืมนะครับ
สวัสดีครับ พบกับผมธนากร ตันอาวัชนการ ซินแสมังกร ในเดือนธันวาคมนี้ครับ แป๊บๆเดียวเราก้าวเข้ามาเนี่ยกำลังจะใกล้สิ้นปีวัวแล้วครับ ในเดือนธันวาคมนี้ครับเรามาบอกได้เลยครับตั้งแต่วันที่เจ็ดธันวา จะเข้าสู่ เดือนหนูเป็นตัวแกจื้อครับ ศาสตร์ไตเสาะและตังจี แปลว่าในเดือนธันวานี้จะมี ตังจ่อยแล้วครับ เข้าสู่ฤดูหนาวนะในวันที่ยี่สิบเอ็ด ธันวาศาสตร์ขนมบัวลอย ครับบางคนเนี่ยผู้หญิงสาวๆบางคนนี่ครับไม่ยอมกินบัวลอยด้วยเหตุนี้ครับ กลัวจะแก่ไปอีกหนึ่งปีมีนะครับ บางสำนักก็ถือว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาเป็นวันเปลี่ยนปีแล้วครับ เพราะในสมัยโบราณ เปลี่ยนปีเมื่อยี่สิบเอ็ดธันวาจริงครับเข้าสู่ตังจอยแต่มันเป็นฤดูหนาวมาก เมื่อฤดูหนาวมาก ชาวบ้านไม่มีโอกาสฉลองมีเฉพาะในวัง เขาฮ่องเต้ถึงเลยเปลี่ยนมาเป็นฤดูใบไม้ผลิ เข้าสู่ที่เราว่าตรุษจีนนั้นเป็นปีใหม่ ฉะนั้นการพยากรณ์บางท่านวางตรงนี้ก็ได้แม่นยำตามที่เขาจัดวางครับ ในเดือนนี้ดาวสี่เข้ากลางการเรียนรู้ ควรมีครับ ดังนั้นการเปิดโรงเรียนผมถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดี ประเทศเรากำลังจะมีชื่อเสียงดาวถ่อหวยเข้ามาอยู่ตรงกลางติดต่อพบปะประสานงานพวกนี้นะครับจะให้มีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้น เอาละครับไม่ต้องพูดมากครับ ในเดือนธันวาคมนี้คนเกิดปีวัวปีฉลูนะครับ เรื่องของความรักจะโดดเด่นกว่าใครอื่น อาจจะมีรักเก่ายูเทิร์นกลับมาบ้าง ส่วนคนเกิดปีลิงผู้ใหญ่จะให้การช่วยเหลือ และมีโอกาสผู้ใหญ่ชักนำให้ไปทำงาน หรือมีโอกาสมีหุ้นส่วนมากขึ้น ส่วนคนเกิดปีมังกรครับ หน้าที่การงานนั้นโดดเด่น ก้าวหน้าก้าวไกลคนตกงานอยู่มังกรจะมีโอกาสถูกเรียกไปทำงาน ส่วนคนเกิดปีม้าวุ่นวายหนักครับเพราะเป็นเดือนที่ชงจะมีเรื่องเสียเงินอย่างเดียว อันนี้ต้องระวังครับ แต่ จุดที่สำคัญที่สุดผมบอกทุกเดือน ปีอะไรจะเกิดเรื่องอะไรบ้างโอกาสที่จะเกิดขึ้นของแต่ละคน อะไรจะมาบ้าง เรามาเริ่มต้นกันเลยครับ เริ่มต้นจากคนเกิดปีหนูครับ ดาวดวงแรกที่ฟ้าสั่งให้มาคือเจียอิง คนพลัดพรากจากแม่จะได้เจอแม่ เด็กนักเรียนที่เรียนไม่เก่งจะกลับมาขยันเรียนขึ้น นั้นโอกาสทองกับการเริ่มต้นการเรียนรู้โอกาสทองสำหรับการเริ่มต้นการมีธุรกิจใหม่ๆนั้นหนูโอกาสดีมากครับ ไปเจอตัวปีปีเกียงคือคนกันเองเพื่อนฝูงพี่น้องให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ดังนั้นคนเกิดปีหนูความขยันจะทำให้เกิดความสำเร็จ ร่วมหุ้นร่วมทุนจะมีกิจการที่ดีขึ้น จะมีชื่อเสียงโด่งดัง นั่นปีหนูครับ คนเกิดปีวัวต่อไปครับเจียซิง อาหารการกิน นะจะมีโอกาสดี คนเกิดปีวัวถ้าทำกิจการร้านอาหารโอกาสทองที่จะได้ present ตัวเองแต่ต้องเป็นของดีจริง ของบริการจริงๆถึงจะได้ไปเจอเจี้ยใช้ ครอบครัวให้ความเป็นกันเองให้ความช่วยเหลือ ดังนั้นคำพยากรณ์ก็จะออกว่า สิ่งอะไรที่ทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จให้เลิกไปแล้วให้ทำของใหม่ๆอย่าทู่ซี้ต่อไป ให้รักษาเครดิตเดิมเอาไว้อย่าไปเบี้ยวหนี้ เราไม่มีไปเจรจาจะมีวันหลังมาให้ ไม่ใช่ ไม่จ่ายแล้วหนีเลย ครับงานจะมากขึ้นโอกาสจะรับงาน เ, เยอะมากขึ้นครับกลายเป็นมีคนอิจฉาเราทั้งๆทที่เราเหนื่อยแต่ก็มีคนอิจฉา นั่นคือปีวัวเราไปปีเสือครับคนเกิดปีเสือเจอชิกสัว ความเข้มงวดในตัวคุณนั้นค่อนข้างมากกว่าปกติ จู้จี้จุกจิกมากเกินไปหนึ่ง สองความเป็นคนดุดัน หรือก้าวร้าวมากขึ้นให้ควบคุมสติตัวเองให้มากขึ้นไปเจอกับเพียงอิงไปเจอกับเรื่องมโนความคิดค่อนข้างเพี้ยนมากขึ้นเพราะฉะนั้นอย่าไปหลงกับสิ่งที่เรายังไม่เห็นจริงครับดังนั้นผมก็บอกว่าคุณมีโอกาสโดดเด่นในสังคม ควบคุมอารมณ์ให้ดีนะครับแต่การเงินหมุนไม่ออก อย่าไปมั่นใจว่าหมุนซ้ายแล้วออกขวา แล้วซ้ายตามมาอีกจะหมุนไม่ออกครับ แต่ความรักในครอบครัวดีมากครับ เราไปคนเกิดปีกระต่ายครับ ตัวเจี้ยกัวครับ กระต่ายมีโอกาสได้พบปะผู้ใหญ่ใจดี มีคนสนับสนุน ความเป็นละเอียดความดูแลงานควบคุมงานของคนเกิดปีกระต่ายจะดีขึ้น ไปเจอเจี้ยอิงไปเจอพ่อแม่ หรือครูอุปถัมภ์ค้ำจุนที่ดีทำให้คนเกิดปีกระต่ายทุกอย่างราบรื่น มีชื่อเสียง และรับราชการโอกาสก้าวหน้าก้าวไกลเป็นอย่างดีครับ แล้วจะ ศัตรูจะกลายเป็นมิตรนั่นคือข้อดีของกระต่ายครับ คนเกิดปีมังกรต่อไปเจอเสียกัว ปีมังกรเสียกัวหมายถึงการแสดงการโชว์โอกาสได้โชว์ ได้ take action มากขึ้นครับ เมื่อโอกาสนั้นมาถึงเจออะไรครับเจอเพียงใช้ take action มากขึ้นแต่ใช้สตังก็มากขึ้น ดังนั้นคนเกิดปีมังกร การงานจะโดดเด่นเหน็ดเหนื่อย มีคนก้าวเข้ามาช่วยเหลือแต่มักจะมีปัญหากับหุ้นส่วนให้ระวัง ไปถึงคนเกิดปีงูครับคนเกิดปีงูอูเจี้ยใช้ เจี้ยใช้หมายถึงการติดต่อ การติดต่อ กับคนกันเองการบริหารงานครับจะมีเงินทุนดีๆก้าวเข้ามาสำหรับลงทุนระยะยาวให้งูได้จับ หนึ่งเลยนะครับแล้วชิกสัวล่ะครับ ให้ระวังการวางแผนดังนั้น ถ้าคุณวางแผนดีคุณจะมีโอกาสเด่นดังเจ้านายชื่นชม คนเกิดปีงูนะครับเจ้านายจะชื่นชม การติดต่อเป็นนายหน้าโอกาสทองมาถึง ต่อไปเป็นคนเกิดปีม้าครับเพียงใช้ เพียงใช้หมายถึง ใช้จ่ายมากกว่าปกติ การลงทุนมองไปในทางที่ มักจะประสบความสำเร็จ เกินความ ที่เป็นจริง ไปเจอเจี๊ยกัวเจี๊ยกัวคือดาวเข้มแข็งครับทำให้การโยกย้ายถิ่นฐานที่อยู่ มักจะดีถ้าคุณคิดกำลังจะเปลี่ยนงานทำตอนนี้ครับ พยายามทำอะไรก็ ผ่อนตามเขาหน่อยเออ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 ว่าว่าอะไรก็ตามกันแล้วค่อยๆค่อยๆปรับปรุงด้วยตัวเองนะครับอ่า ของเดิมๆ ที่ทำอยู่ให้ทำไปก่อน จะราบรื่นกว่า นั่นม้าครับเรามาดูต่อคนเกิดปีแพะครับ โอ้เจียซิงเจอเจี้ยใช้ ตัวคุณเองทำตัวสบายสบายกินอยู่ไม่ได้ค่อยสนใจใครไม่ค่อยสนใจเรื่องเงิน ได้เที่ยวได้บริการและ happy ครับแต่ไปเจอเชี่ยใช้เจี้ยใช้คือภรรยา คู่ครองบอกคุณจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะคุณจะเอาเงินของผมอะของหนูไปเที่ยวอย่างเดียวไม่ได้นะคือสองอย่างมารวมกันกลายเป็นเรื่องของความวุ่นวาย ภายในครอบครัว โรคเก่าที่ต้องรักษานะครับสุขภาพกับความเจอการขี้บ่นจุกจิกจู้จี้ ดังนั้นคนเกิดปีแพะไม่ค่อยดีภายในครอบครัวเพราะความวุ่นวาย ของตัวคุณเอง เรามาคนเกิดปีลิงครับ ปีเกียงครับ ปีเกียงคนกันเองก้าวเข้ามานะครับแต่ก้าวเข้ามาเพื่ออะไร อมหะเจียซิง แหมพี่น้องชวนเที่ยวเพื่อนชวนเที่ยวครับ เที่ยวเพื่ออะไรอะเที่ยวเพื่อสนุกครับ ความหมายของดาวสองดวงนั้นแปลอย่างนี้จริงๆนะครับปีเกียงคือเพื่อนพี่น้องเพื่อนฝูง ที่ดีๆกันมาฮะมาชอบกันไปเจียซิงไปเที่ยวครับไปบริการไปกินไปดื่ม ผมก็ออกคำพยากรณ์อย่างนี้ครับ มีมีความกระตือรือร้นมีคนมาช่วยอาหารการกินดี <laughs> ง่ายไหมครับง่ายดีไม่ต้องพยากรณ์มากไปต่อคนเกิดปีไก่ครับ เกียบชัย พี่น้องมาเหมือนกันแต่มาแย่งลาภ มาเจียบใช้เจอเสียกัวเสียกัวคือความทรนงความอวดดีดุดัน สองอย่างมาเจอกันใช้ชีวิตต้องระวัง อย่าแข็งกร้าวประคองกันระวังเรื่องชู้สาว ทำอะไรอย่าเกินความสามารถ จะปลอดภัยมากที่สุด นั่นคือ ไก่ครับ ไปคนเกิดปีหมาครับไม่ช้าแล้วครับเพราะตอนนี้มันใกล้ปลายปีเต็มที่แล้วครับเตรียมพร้อมที่จะรับเรื่องราวของปีใหม่ของผมเลยครับคนเกิดปีหมาเจอเสียกัว เสียกัวเจอเพียงใช้ครับ อ่า เพียงใช้คือผู้อุปถัมภ์ค้ำจุน อ่า เสียกัวงานหนักงานมากที่ทำแล้วต้องพูดให้ที่พูดแล้วต้องทำให้ได้ครับนะฮะ จะมีปัญหาขัดแย้งกับเพื่อนฝูงบ้างต้องระวัง สุดท้ายมาถึงคนเกิดปีหมูครับเจอเพียงอิงความคิดความอ่าน จะประเภทพวกที่คนเกิดปีหมูเนี่ยที่ทำเกี่ยวกับด้านการพยากรณ์เนี่ยครับพวกนี้จะล้ำหน้ากว่าใคร ดาวเพียงอิงก้าวเข้ามา สายมูเต็มตัวเดินทางไหว้เจ้ากันทั้งปีครับไปเจอเกียบใช้เพื่อนฝูงมาแย่งเพียงอิงเกิดอะไรขึ้น ให้ระวังจะมีการผิดพลาดเรื่องของการเงินเสียหายทรัพย์นะครับ ตามใจสังคมคุณจะถูกปองร้ายแม่ หมูอยู่ยากจริงๆนี่คือสิบสองนักษัตร ของเดือนธันวาคมที่จะเกิด จะดีจะร้ายตัวใครตัวมัน อยู่ที่ตัวคุณเอง สิ่งดีคือฟ้าพามาสิ่งที่ไม่ดีที่มาขัดแย้งที่ดีถ้าคุณ ตั้งใจทำได้ที่ไม่ดีเราระวังป้องกัน เราก็จะไม่เกิดเขาถึงบอกว่า สามสิบลิขิตฟ้า เจ็ดสิบอยู่ที่ตัวคุณ โชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ
เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ